สวัสดีครับผมแบ็คไปอีกแล้วนะครับ กับในการ All Trick นะครับ วันนี้จะมาสอนวิธีการลง mod Skyrim นะครับ แต่ของผมนี่เป็น mod มิกุนะครับ Hatsune Miku นะ เหมือนที่ว่าเหมือนตอนลงคลิป Let's Play ไปนะครับ เริ่มกันเลย ก่อนอื่นเราต้องโหลด mod มาก่อนครับ นี่ผมพูดถูกก็เนี่ยต้องโหลด mod ก่อน ถ้าไม่โหลดก็เล่นไม่ได้นะครับ นี่ผมสามารถดาวน์โหลดได้ที่ description ข้างล่างเลยนะครับ พูดถูกไหมเนี่ย ช่างมันเถอะ ดาวน์โหลดแล้วครับ ปุ๊บโหลดไป ปิดมา
雲間に隠れる月を見たい。夜空に向かって飛び込みたい。星に願い、ホリホリない。いつも会えるなら虜になる。明日も晴れると思うよ。
รอแป๊บนึงครับ ช้าว่ะนี่ถือว่าต่ำกว่ามาตรฐานนะเนี่ย
君とならその先もきっとまた。
แล้วก็ open เลยครับ
だからおやすみ、手をつないで過ごしそばで歌うね。
open เราจะได้ไฟล์ Skyrim Hatsune Miku Mod Upload by BlackPark นะครับตามจริงของฝรั่งก็มีแต่ผมอัปโหลดใหม่แล้ว เขียนวิธีภาษาไทยให้เรียบร้อยนะครับ How to ลง นี่ครับไปอ่านเราเองแล้วกัน เราจะได้ไฟล์โฟลเดอร์ Data มาครับ เราคลิกเข้าไปเลย คลิกเข้าไป แล้วก็เราก็ไปเปิดโฟลเดอร์เกมของ Skyrim นะครับ เข้ามาที่ Data หรือว่า Delta ก็ได้แล้วแต่ครับ <laughs> แบ็กเลยช่างมันเถอะแล้วก็เราก๊อปลงไปเลยครับ Yes to all ปุ๊บ จากนั้นเราก็ปิดไป ปิดไปไม่ลืมปิด รีเฟรช2-3 ทีครับ กด Skyrim Data File นะครับ แล้วก็กด Next to ที่ mod ชื่อ mod นะครับ นี่ครับ Miku mod อยู่นี่ครับ โอเค แล้วเข้าเกมอ้อแต่ก่อนอื่น บางคนจะประสบปัญหา Data File เป็นสีเทานะครับนะมีวิธีแก้ครับ เราเข้าไปที่เกม Skyrim เซฟเกม Skyrim My Game Skyrim Skyrim แล้วก็ Skyrim Test เปียวขออภัยครับ แล้วก็ลงมาที่อันไหนแล้ววะ Launcher นะครับ เติมไอ้2ตัวนี้ลงไป เดี๋ยวขอแป๊บหนึ่ง ไอ้ผมก็ลืมไปด้วยว่าต้องเติมอะไรลงไป อันนี้คือเว็บโหลด mod นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ที่ description เหมือนเดิมนะครับ นี่ครับ หาตรง launcher แล้วก็เติมอันนี้ไปตัวหนึ่งครับ แล้วก็ปิด จากนั้นก็ลองเข้าเกมดูครับ อันนี้เราก็อยู่ใน Skyrim แล้วนะครับ เข้าเกมมาเรียบร้อย แล้วมาทดสอบ mod กัน ตอนนี้ผมเล่นเอลนะครับ ที่บอกทำไมไม่สำคัญ โอเค เอาเลยครับ ลองกด PC ขึ้นมาครับ งง กดคอนโซล ก็ได้ จากนั้นเราก็ ถ้าไม่แน่ใจว่า mod เข้าหรือเปล่านะครับ ให้พิมพ์ help miku help miku 4 นะครับ ปุ๊บ จากนั้นก็กด page up page down อะไรเพื่อค้นหา นะครับ เราก็จะได้โค้ด mod มานะครับ อันนี้แรกคือ Miku face ก็คือ face นะครับ หน้าตา แล้วก็พิมพ์ player add item แล้วก็ตามด้วยโค้ดเลยครับ 05390100 ปุ๊บ ลืม แล้วก็เว้นวรรค แล้วก็1เท่ากับ1ชิ้นนะครับ เราก็ได้ Miku face มานะครับ จากนั้นเราก็พิมพ์ ถ้าเกิดเราจำโค้ดไม่ได้นะครับ เราก็พิมพ์ Miku help เหมือนเดิม help Miku เหมือนเดิม ถ้าเราจำโค้ดไม่ได้นะครับ เหมือนเดิม 01 0 0 1 ปุ๊บ 1 เราก็ได้ชุดมานะครับ ถ้า 02 นี่สุจะเป็น ไอ้นั่น หัวหอมมั้ง น่าจะใช่ แล้วก็ไม่กด help อีกทีนะครับ เพราะมันมีอีกโค้ดหนึ่งจำไม่ได้ อ๋อ 70 0701 ปุ๊บ จากนั้นก็ปิด PC ครับ ปิดคอนโซลได้แก้ให้แล้วกัน เดี๋ยวงง เราก็จะได้ชุดเกราะขั้นเทพมานะครับ แล้วก็สวมใส่ครับ ปุ๊บ ใส่ครับ อ๋อ นี่คือรองเท้ามิกุนะครับ แต่ได้ดีอย่าใส่เลยดีกว่า มันดูยังไงไม่รู้ แต่ก็ไม่เป็นไรหรอกครับ นี่ เราก็ได้แล้ว มิกุ แอส skyrim
Skyrim didn't have enough outsiders. Now we've got mercenaries from Hammerfell strutting about.
นะครับ เดี๋ยวเว็บไซต์บอกแขนอยู่ทำไมวะเนี่ย ออก อันนี้ครับ ดาบยามาโตะครับ ลง mod เหมือนกันครับ แต่ค่อยสอนในรอบหลังแล้วกันนะครับ
You want to talk to me?
นะครับ ดังนั้นสกายมิกุก็จะมาโลดแล่นอยู่ใน
After everything you've done?
skyrim นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปในวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้แล้วกัน บ๊ายบาย